สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยในแอปพลิเคชัน k my funds วันนี้จะแนะนำเคล็ดลับ หรือไม่ลับ วิธีการสร้างโบนัส ประจำปีให้ตนเอง วิธีการสร้างโบนัสประจำปีให้ตนเอง เอาโบนัสไม่มาไฟดับละ วิธีการสร้างโบนัสประจำปีให้ตัวเอง ด้วยการซื้อกองทุน ที่มุ่งเน้นปันผลรายเดือน จากหน้าแรกเราก็มาที่ Fund Story เมนูขวามือล่าง กดเข้าไป ก็แอปพลิเคชันตัวนี้ก็เคยแนะนำมาไม่รู้กี่คลิปแล้ว แต่ว่าผมจะนำเสนอในวันนี้ในเรื่องของการจะดูว่ากองทุนไหนที่ปันผลเดือนซ้ำๆกัน เดือนนั่นแหละคือเดือนเป้าหมายในการสร้างโบนัสของเรา การที่จะทำให้โบนัสออกเดือนไหนเราดีไซน์หรือออกแบบได้เอง โดยที่เราก็เข้าไปดูเช่น k-china วงเล็บ D-Dog เราก็ไปดูที่ Dividend ข้างบนที่เป็นรูปมือ ว่าปกติเขาปันผลเดือนไหนบ้าง ก็จะมีอย่างเช่น ปีที่ผ่านมา ปันผลสองรอบ นโยบายของ k-china ขีด A วงเล็บ D-Dog ก็จะปันผลไม่เกินปีละสี่รอบ แต่ว่าปีที่แล้วปันผลน้อยหน่อยแค่สองรอบ ก็จะเป็นเดือนที่ สิบสอง กับเดือนสาม ก็คือเดือนมีนากับเดือนธันวาคม สิบสาม ธันวาคือตัวนี้ นี่ลำดับที่สาม ครั้งที่ สิบเก้า สิบสาม ทับ สิบสอง ทับ สองศูนย์หนึ่งเก้า ปันผล ศูนย์จุดสองศูนย์ บาทต่อหน่วย ไอ้ตัวนี้ก็เอ่อก็ถือว่าจะเป็นว่าเป็นโบนัสปลายปีก็ได้ ทีนี้เราก็สมมุติเราจะเอาโบนัสเดือน สิบสอง ของทุกปีเราก็ไปหาตัวอื่นที่มันปันผลเดือน สิบสอง บ้าง เราก็เข้าไปดู ไอ้ตัวที่ปันผลส่วนใหญ่ก็จะวงเล็บ D-Dog ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นตัวอื่น อย่างเช่น K ยุโรปอ่ะ เมื่อกี้หุ้นเป็นกองทุนหุ้นต่างประเทศของประเทศจีน ถ้าเป็น K ยุโรป มีไหม K ยุโรป K ยุโรปไม่มี มีปันผลเดือน สิบเอ็ด เดือน สอง เดือน ห้า เดือน แปด ไม่มีปันผลเดือน สิบสอง เราก็ไปหาต่อ มีตัวไหนน้อที่มันปันผลเดือน สิบสอง บ้าง K อินเดียเราดูสิ K อินเดียไปดูปันผลสิ มีไหมเดือน สิบสอง ไม่มีอีก เราก็ไล่ดู รู้สึกเดือน สิบเอ็ด จะเยอะนะ จริงๆเราปันผลเดือน สิบเอ็ด ก็ได้นะ เราไปหาตัวที่มันปันผลเดือน สิบเอ็ด เช่น K อินเดียนะ เดือน สิบเอ็ด นะ K อินเดียเดือน สิบเอ็ด นี่ปันผลเยอะ แล้ว K K k-globe นี่ปันผลไหมอันนี้อ่าอันนี้ก็ปันผล อ่า k-globe นี่ครับที่ปันผลเดือนสิบสองเหมือนกับ k-china ขีด A วงเล็บ D dog อ่าสมมุติเราเลือกเลือกสองตัวนี้แล้วเราเราใส่เงินไป ค่อนข้างจะปริมาณมากนิดนึง เราก็จะได้ เงินปันผลกลับมาถ้าเราอยากได้เยอะเราก็ใส่เยอะ แล้วก็ลงทุนรายเดือนเยอะถ้าเงินต้นเราเป็นแสนแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ เงินปันผลในเดือนนั้นๆเป็นหลักหลายพันถึงหลักหมื่น ถ้าเยอะมากๆก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับโบนัสรายปีเช่น หนึ่งจุดห้า เท่าของเงินเดือน สอง เท่าของเงินเดือนเราก็สามารถสร้างได้ถ้าเราค่อยๆเก็บออมไป ทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจความพยายามครับ เหมือนเวลาเราเก็บตังค์นะครับตั้งแต่เราได้ค่าขนมไปโรงเรียนวันละห้าบาทสิบบาทเราก็เก็บ <laughs> เราก็เก็บมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะ เรานี่เวลา ปกตินิสัยคนเราเนี่ย เวลาเงินน้อยก็เก็บได้เอ๊ะแต่บางคนเวลาเงินมากทำไมเก็บเงินไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีรายจ่าย อันนู้นก็จำเป็นอันนี้ก็จำเป็น รายจ่ายจำเป็นไม่เท่าไหร่ มีรายจ่ายที่ประสงค์ แล้วมันก็ดับอีกเอ๊ะมันอะไร เมื่อครู่หน้าจอผมมันดับบ่อยสงสัยว่าจะเป็นที่ตั้งค่ามันกลับไปตั้งค่าสามสิบวิอีกแล้วแล้วเมื่อกี้โผล่ไปหน้าลูกได้ไงมัน เอามาว่ากันต่อครับอ่าทีนี้ว่า เมื่อกี้เราก็พูดถึงว่าโดยมากโบนัสมันก็จะออกประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะ บางบริษัทก็อาจจะออกต้นปีหรือไม่ ก็ไม่เกินมกราอย่างมาก สมมุติใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ภาคเอกชน อย่างผมเองก็ไม่ได้อยู่ภาคเอกชนก็ไม่มีโบนัสกับเขาวิธีการสร้างโบนัสก็คือเราก็ต้องไป หาวิธีทำไงก็ได้ให้เรา มีรายได้เดือนเดือนนั้นที่เราเจาะจงว่าเออขอเป็นโบนัสของเรา ก็เมื่อกี้ก็ได้ k-globe เนี่ย ก็ กองทุนเปิดกอง กองทุนเปิด K Global Equity ก็ อ่า เนี่ยอืมโอ้แต่มันปันผลนานมากเลยเราก็ต้องดูนะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ปันผลตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่แล้วมันไม่มีปันผลอีกเลย <laughs> เมื่อผลล่าสุดสองพันสิบห้าโอ้ อันนี้ต้องดูพศดีๆต้องค่อยๆดู อืมถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้เข้าแอปพลิเคชัน k my fund ท่านก็อาจจะเข้าแอปพลิเคชันตัวอื่นที่มันมี ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ท่านก็เลือก แล้วก็เลือกหลายหลาย ๆ ตัวที่มันมีขาย ก็ให้มันปันผลเข้ามาระดมทุนในเดือนเดียวกัน ก็จะกลายเป็นเงินโบนัสของท่านในเดือนนั้นๆ หลักการก็มีง่ายๆแค่นี้ครับ ทีนี้เราก็ดูอันอื่น มันมีไหมอะไรมีปันผลเนี่ยอ่าอย่างนี้นะก็มีวงเล็บดีเนี่ย ก็มีปันผล แต่เราก็ดูปันผลสม่ำเสมอไหมเนี่ย มันก็เพิ่งปันผลไปเนี่ย โอ้เดือนสามวันที่สิบห้าเดือนสามหรือสิบห้ามีนา อันนี้ก็เราก็ต้องดูว่าเขาปันผลยังไง ส่วนส่วนที่เราดูกันบ่อยๆ ก็เป็นพวก K U S A ซึ่งผมก็เคยแนะนำไปแล้ว K U S N D Q อ่ะ K U S X N D Q ลงทุนในหุ้น NASDAQ อเมริกา อ่า อันนี้ก็ได้ ก็ถ้าเราจะเอาปันผลเดือน สิบสอง เราก็ซื้อ K U S X N D Q ขีด A วงเล็บ D Dog หนึ่งตัวก็ได้ แต่ก็มันก็ไม่แน่เสมอไป เพราะปันผลเนี่ยบางบางปีเขาก็ไม่ไม่ได้จ่ายเงินปันผลตรงเดือนที่เขาระบุไว้แต่แรก ก็อาจจะไม่ตรงทีเดียวหรืออาจจะน้อยกว่า มันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าจะให้เจาะจงจะเป็นโบนัสเดือน สิบสอง ก็น่าจะเป็น K U S X N D Q ขีด A วงเล็บ D Dog นี่เป็นตัวอย่างนะฮะอาจจะมีตัวอื่นอีก แล้วก็ K K อะไรนะเมื่อกี้ K Globe ใช่ไหมไปไหนแล้วล่ะ K India ชักมั่วละ K India ใช่ไหม K India ไม่ใช่ K India ปันผลเดือนสิบเอ็ด เมื่อกี้ K Globe อ่ะ K Globe มาดูใหม่ที่เดี๋ยวนี้แก่แล้วความจำไม่ค่อยดี <laughs> K Globe อ่า แล้วก็เอา K Globe K U S X N D Q ขีด A วงเล็บ D Dog กับ K G L O B E Globe อ่าสองตัวแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ตัวไหนว่าเห็นแวบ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  K ยุโรปป่ะอ่าแล้วก็ไล่ดูไป อาจจะมีตัวอื่นอีก อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เดือนสิบเอ็ดไหนอะ K Climate มีปันผลไหมอ่าอันนี้ไม่มี แล้วก็เลือกตัวปันผล เลือกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เค เจ พี มีปันผลไหม เค เจ พี มีแต่ไม่ใช่เดือน สิบสองเนี่ยเราก็ไล่ดูอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่อยากปันผลเดือน สิบสอง เราก็ไปไล่ดูปันผลตัวอื่น อย่าง เค ยู เอส เอ มีปันผลเดือน สิบสองไหม กองทุนยอดฮิต อ่า ไม่มี มีเดือน สิบเอ็ด ผมรู้สึกว่า สิบเอ็ด มันจะเยอะนะ อาจจะเลิกโบนัสเป็นเดือน สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ท่านใดอยากได้โบนัสเดือนนั้นๆ K V D X เป็นไง ดูสิ ดี เอ็กซ์ ไม่มีเหมือนปันผล ก็เราก็ไล่ดู อันอื่นก็เหมือนกัน อันนี้มีไหม อันนี้อะไร Fixed Income Fixed Income พวกนี้ไม่มีปันผลนะ พวก Fix อ้าว หมดแล้วเหรอ ก็นี่ครับก็อธิบายหลักการก็คือเราเราเราอยากได้ปันผลเดือนไหนเราก็ เลือกซื้อ ระดมทุนเดือนนั้นๆของกองทุนนั้นๆเราก็จะได้ปันผลสมใจอยาก สมประสงค์ ครับคลิปนี้ก็แบ่งปันแนวคิดในการสร้างโบนัสหรือออกแบบโบนัสด้วยตัวเองอย่างง่ายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณ ขอโทษจริงๆว่าคลิปนี้อาจจะพูดกันลิ้นพันไปหน่อย <laughs> แต่ก็เป็นแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ การตัดต่อก็ไม่วิลิศมาหราอะไร <laughs> ก็อธิบายแบบง่ายๆครับ ใครที่หลงเข้ามา ในช่องนี้ก็ถือว่าท่านจะโชคดีโชคร้ายก็ไม่ทราบ <laughs> มาเจอ คนทำคลิปประเภท บ้านๆอย่างนี้ก็ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าก็ขอบอกว่า ช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณเนี่ยก็ ก็ถ้าเปรียบก็คือเหมือน ก็ทำทุกอย่างครับก็ที่เกี่ยวกับการลงทุนที่จะได้ตังค์ก็ตั้งแต่ การเล่นหุ้นการซื้อกองทุนการเล่นบิตคอยน์ หรืออะไรต่างๆการขุดบิตคอยน์ก็ตามที่จะได้ตังค์หรืออื่นๆก็ตาม ซึ่งมันเป็นเอาจะออกแนวจับฉ่ายก็ว่าได้ก็คือสอนให้ท่าน หรือแนะนำให้ท่านเป็นทุกอย่างแต่ว่าท่านก็ไปเลือกว่าท่านจะ อยากได้แบบไหนก็ท่านก็ไปลงลึกในช่องที่เขาแนะนำโดยเฉพาะเรื่องนั้นๆเช่นเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนแต่ช่องนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ยังไม่มีพื้นฐานในการลงทุนก็เข้ามาก็ อาจจะเข้ามาโดยความตั้งใจหรือหลงเข้ามาก็ตาม <laughs> search คำอื่นแล้วเจอช่องนี้โดยบังเอิญก็แล้วแต่ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กัน ก็ได้เจอ กันนะครับแม้เราไม่เห็นหน้าค่าตาก็เราก็มอบสิ่งดีๆให้กันนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับทั้งท่านที่เข้ามาโดยตั้งใจและหลงเข้ามานะครับ ก็หวังว่าท่านจะหลงต่อไปนะครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ